สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้ด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับชุดที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีๆแล้วก็ดีขึ้นและปังขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยแล้วก็กล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วก็อย่าอารมณ์แรงนะครับ และสิ่งที่จะช่วยให้คุณ ปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่จุดที่สองมันนะครับ สิ่งที่ต้องการสู่สู่คุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้อง ไม่อารมณ์สองขั้วนิดนึง แล้วก็คิดดีทำดีพูดดีหน่อย แล้วก็มีระเบียบต่อเป้าหมายในชีวิตนิดนึง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณปังพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่จุดที่สามนะครับ สิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่า ถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องจิตใจเข้มแข็งหน่อยครับ แล้วก็ จิตใจอ่อนโยนนิดนึง แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายที่แท้จริงให้ดีครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณปังมากพอตัวเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับผม ก็ข้อมูลก็จะมีปานนี้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมใจนะ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรด กดเปย์ของหาได้เจ้านี่ครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องจากรกวนกดติดตามช่องจะสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแต่ละครับผมอาจารย์จีเพื่อเจอก่อนหมอดูวินนี่ สวัสดีครับ